มาครับ วันนี้มาลองกับน้องติ๊กนะครับ
ยอด
ก็มาลอง <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่าไง packaging ใส่ swing arm ครับของ Sportster S นะครับ ส่งชุดนี้ส่งไปอเมริกาครับ แพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยจากพี่แตงโมนะครับ บริษัท TJ Providing ครับศรีราชาชลบุรีนะ
หัวน็อตใส่ได้
อนุเคราะห์มานะครับเซาะกับทำร่องอย่างดีครับ เพราะว่าอเมริกาเท่าที่รู้มาเขาบอกว่าห้ามใส่อะไรนะ ห้ามส่งโฟม อนุโลม cable tie ได้ แต่แบบห้ามมีโฟมครับถ้าเป็นสินค้า แกแนะนำมาครับ อันนี้ล้อ 300
แบบนี้ผมว่าดีกว่านะ เพราะมัน safe
เนาะ
มันกันรอบด้านเลย
แต่เราก็ยังงงว่าบางเพื่อนพักพวกเราส่งงานไปอเมริกาเขาใช้เป็นโฟมอัดได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราลองชุดแรกก่อน นี่ครับ สวยๆกันครับ โอเค ดูกันนี่ดูแพ็กเกจนะครับ สกรีนให้หมดนะทำสวยนะสวยงามมาก อันนี้เหลือ อันนี้ไว้ให้ยัดไส้ แต่อันเนี้ยเป็น step แรกเขาดีไซน์ให้เป็นช่องแต่แบบเดี๋ยวชิ้นงานจะดิ้น ตอนแรกผมกะคุยว่าใช้ cable tie นี่น้องติ๊กออกแบบแล้วส่งไปนะครับ บอกว่าให้เซาะเป็นร่องอย่างนี้เลย โอ้โห เป๊ะๆฟิตแบบฟิตฟิตอ่ะ <laughs> อันนี้ยัดเข้าแล้วดึงไม่ออกกันนะ <laughs> โอเค มาดูกัน อ่ะ มาต่อครับ จากเมื่อกี้ แค่ลองลองกันเนาะ ลองลองใส่ก็ ตอนเนี้ย อันนี้ลองใส่เรียบร้อย packaging ครับ ชุด kit swing arm Sportster Harley Davidson Sportster S นะครับผม 1250 ไซส์240 ไซส์300 ครับ อันนี้มี packaging เรียบร้อยแล้ว เป็นกล่องครับ นี่กล่อง ชุดนี้ส่งออกอเมริกาครับผม ก็ชุด swing arm เนาะ พุลง pulley ครบ แล้วเมื่อกี้น่าจะเห็นตอนนั้น จะมี pulley CNC ด้านหลังนี่เขาพี่เขาสั่งล้อด้วยนะครับ แล้วอันนี้ล้อขยายมาละ อันนี้ต้องเดี๋ยวใส่อีกกล่องหนึ่งขยายอีกโตโมลานล้อเดิมขยายครับ อ่ะก็เลยจัดวางให้ดูก่อนว่า ยึดกันประมาณนี้นะฮะก็จะมีเดี๋ยวมีปรับเปลี่ยนตรงนี้ที่ลืมคิดไปว่ามี pulley CNC หนึ่งอัน มันก็จะเป็น pulley CNC ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นยึดโช้คครับ โช้คกลาง ต้องเพิ่ม 2 ตัวนี้ จริงๆผมทำแต่ตัวนี้ไปแล้วก็ลืม pulley ไปชุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวชิ้นงานเนี่ยไม่เป็นไร อันนี้เขากลับด้านมาก็เดี๋ยวเจาะอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งแพ็กเกจใหม่ก็คือ ถ้าสลับด้านก็จะเห็นโลโก้ PLT เนาะแต่ตอนนี้บอกเลยว่า ชิ้นงาน เอ้ย กล่องอะฟิตจัด นี่ครับ ดูเรื่องงาน ดูงานของ packaging ครับ โอ้แบบนี่เขียนโปรแกรมไปปุ๊บ <laughs> เขาคัดแบบฟิตอะคือถ้าผมยัดลงไปนี่ดึงไม่ขึ้นเลยนะ คือฟิตมาก คือพอดีเป๊ะเดี๋ยว ทำให้มันฟรีออกระยะอีก1มิลนะ ก็ SME นะครับ พี่ๆน้องๆที่ทำ SME มีสินค้าส่งออกอะไรเงี้ย อยากทำ packaging เหมือนผมครับ คือบอกเลยว่า ไม่ต้องมีจำนวน 5 ใบ 10 ใบ 1 ใบ ทางบริษัทนี่ครับ ฝากด้วยนะฮะ บริษัท TJ Providing ครับจำกัดครับ ศรีราชาชลบุรีนะฮะ พี่แตงโมครับ บอกเลยว่าแกสนับสนุน SME แบบ เต็มกำลังครับ ผมสั่ง 3 ใบ แกก็ทำให้ <laughs> รุ่นน้องผมสั่ง 5 ใบ แกก็แถมมา อะไรเงี้ย แบบโหแบบแกสนับสนุน SME เกือบ หลายหลายรายของประเทศไทยนะ บอกเลยว่าอยากได้แพคเกจจิ้งราคาแบบ ราคาน่ารักจริงๆ ผมไม่พูดแล้วกันว่าแกคิดเนี่ยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่บอกว่าแกน่ารักมากๆครับพี่แตงโม ให้โอกาสเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาส SME อ่ะ เนี่ย ผมขอไส้ในมาด้วยเผื่อผมจะ ยัดลงใน ชิ้นงานเนาะเผื่อลองกันเผื่ออะไรกันกระแทกอะไรเงี้ยครับเนี่ยแกก็ส่งมาให้ โอ้แบบสุดมากผมขอขอบคุณมากครับ บริษัท TJ Providing ครับศรีราชาพี่แตงโมนะที่สนับสนุน SME อย่างพวกเรานะครับผม อ่ะ รอชมชุดนี้ครับจะไปอยู่ใน Sportster S คันแรกของอเมริกา มันแน่นอน ไว้รอติดตามกันครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ